วันนี้มาเข้าตอกผสมนะครับ เรามา เริ่มกันเลยนะครับ เป็นตอกผสมนะครับ ชุดนี้ ก็เริ่มข้างที่สองนะครับ สำหรับตอกผสมนี้ก็ ชั้นแรกนะครับ จะเป็นตอกเนื้อนะครับ อันนี้คือผมจะเข้าแบบสองชั้นนะครับ จะใช้เส้นตอกเนื้อนะครับนี่ สิบ เจ็ดเส้นนะครับ นะครับตอกเนื้อสิบ สิบเจ็ดเส้นนะครับ แล้วก็ตอกอ่า ไอ ติวอีกชั้นนอกนะครับ จะใช้เป็นตอกติวนะครับ อีกสิบเส้นนะครับ ก็รวมค่าละยี่สิบเจ็ดนะครับ ใส่เลยนะครับ ใส่เลยนะครับ เป็นตอกเนื้อนะครับ ในการทำตอกผสมนะครับ คือใส่รอบนี้รอบในหรือว่ารอบแรกนะครับ จะเป็นตอกเนื้อสิบเจ็ดเส้นนะครับ จัดลงไปเลยนะครับ ก็ใส่เข้าไปเลยนะแบบนี้เลยเรียงชิดติดกันหัวแม่มือแบบบีบไว้นะครับ เชือกทับนะครับ ก็แบบนี้เลยนะครับ วางนะครับ หัวแม่มือบีบไว้นะครับ เอาเชือกมาทับเส้นตอกแล้วบีบไว้นะครับก็ทำแบบนี้ครับไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะใส่ตอกครบนะครับ นี่ก็ จัดไปนะครับ รอบแรก ก็สิบกว่าเส้นนะครับ เราจะทำแค่สองชั้นนะครับ โอเคนะครับได้แล้วเราก็ล็อกหน่อย คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ของผมจะ เข้าแบบสองชั้นนะครับ ครับ จะล็อกนะครับ ล็อกไว้แล้วก็จะลงมาอีกแค่นิดเดียวนะครับ ผมจะทำเป็น ลงมาแค่นี้นะครับทำเป็นชั้นแรกเหมือนเดิมแหละครับ แต่ว่า ขยับลงมาห่างกันหน่อยนึงนะครับ หน่อยเดียวนะครับ ไม่เยอะนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เทียบกันก็ ก็น่าจะ พอดีครับ โอเค จัดไป ใส่อีกนะครับ รอบนี้จะแปดเส้นนะครับ จัดไป รอบแรกเก้านะครับ รอบนี้แปดนะครับ จะไม่ได้ห่างกันมากนะครับ จะ ใกล้ๆกันนะครับ ก็ทำเป็นแค่ก็ประมาณสองชั้นนะครับ ชั้นแรกก็เส้นตอกติวทั้งนั้น เส้นตอกใต้ติวนะครับ หรือว่าเป็นตอกเนื้อนะครับ จัดเข้าไปนะ ในการทำตอกผสมนะครับ ชั้นนอกหรือชั้นที่สองหรือชั้นสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นเส้นตอกติวนะครับ จัดลงไปอีกสิบเส้นนะครับ ก็จะรวมกันก็ได้ยี่สิบเจ็ดเส้นพอดีนะครับ ได้แบบนี้แล้วนะครับ ก็จัดไปนะครับ ใส่ล็อกไว้นะครับ ก็เสร็จไป เป็นชั้นแรกนะครับ หรือว่าเส้นตอกใต้ติวนะครับ ก็ใส่เข้าไปครบแล้วนะครับ เหลือแค่จะใส่เส้นตอกติวนะครับ คราวนี้ เนี่ยยังไม่ใส่ติวก็เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ วัดหน่อยนะครับเท่ากันไหม โอเคก็ถือว่าใช้ได้นะครับ วัดให้เท่ากันนะครับโอเคได้แล้ว ก็ลงมาเลยนะครับเพื่อจะทำด้ามต่อนะครับ อันนี้ก็จะวัดก่อนนะครับให้เท่ากันนะครับ โอเค ได้แล้ว นี่ขยับลงมาอีกนิดนึงตัวนี้ก็จะขยับลงมาอีกด้วยนะครับ ขยับลงมาหน่อยนึงนะครับแต่พอดีกันเลยเท่ากันนะครับ มาทำให้เสร็จนะครับ คราวนี้ก็จะใส่เป็น เส้นตอกติ้วนะครับจัดลงไปนะครับอีกสิบเส้นนะครับ ในการใส่เขาจะเรียกเป็นตอกผสมนะครับ ใส่ติ้วไปอีกสิบเส้นนะครับจัดเรียงไปเลยเหมือนเดิมนะครับ รอบนอกหรือรอบที่สองนะครับจะเป็นเส้นตอกติ้วนะครับ พอรวมกันแล้วจะเป็นเขาจะเรียกตอกผสมนะครับคือเอาตอกผสมกันนั่นแหละครับ ตอกเนื้อมีตอกติวนะครับเขาเลยเลื่อนว่าเป็นตอกผสมนี่แหละครับที่ไปที่มาของคำว่า ตอกผสมนะครับ ก็จะมีเส้นตอกติวเส้นตอกใต้ติวนะครับอยู่ในชุดเดียวกันนะครับ สันในสันนอกนะครับสันในก็จะเป็นเส้นตอกเนื้อหรือเส้นตอกใต้ติวนะครับสันนอกก็จะเป็น เส้นตอกติวนะครับ ที่ไปที่มานะครับก็เลยได้ชื่อว่า ตอกผสมครับนี่แหละครับ คำว่าตอกผสมนะครับ มันก็มีที่ไปที่มาแบบนี้แหละครับเนาะ ถึงเรียกว่าตอกผสมนะครับมันเป็นการ ผสมผสานระหว่างเส้นตอกติวกับเส้นตอกเนื้อนะครับในชุดเดียวกันนะครับ จัดไปครับเนี่ยก็เสร็จแล้วนะครับ ข้างที่สองนะครับในการทำตอกผสมนะครับ เนี่ยก็โอเคนะครับ เท่ากันไหมนะครับเท่ากันนะครับเนี่ย ก็ จะเสร็จอีกหนึ่งคู่นะครับเป็นตอกผสมนะครับวันนี้ ตอกผสมคู่ที่สองนะครับ ที่ผมเข้านะครับ วันนี้นะครับ ก็ทำด้ามให้เสร็จเลยนะครับเป็นตอกผสมครับชุดนี้ เท่ากันนะครับ จัดไปครับ ทำด้ามครับให้เสร็จนะครับ ตรงนี้พันเฉียงลงนะครับดึงให้แน่นเลยนะครับ ดึงแรงๆเลยนะครับ ก็ล็อกให้อยู่นะครับตรงนี้ล็อกแน่นๆนะครับทำด้ามนะครับ นี่ก็พันเฉียงขึ้นนะครับ ไขว้กากบาทนะครับกับเส้นที่เราพันลงนะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จนะครับนี่ก็จะเสร็จไปอีกหนึ่งคู่นะครับเป็นตอกผสมนะครับ เรียบร้อยครับ การเข้าตอกผสมนะครับ มาดูกันนะมาฟังเสียงกันนะครับ โอ้เสียงใสๆเลยนะครับ เจ๋วครับแบบนี้ นะครับ เยี่ยมครับเสร็จเรียบร้อยนะครับเป็นตอกผสมนะครับ อีกหนึ่งคู่นะครับจัดไปแบบสวยๆเลยนะครับนี่ครับ ตอกผสมนะครับ